ดูงานที่จริง ใจ
ชอบที่แนวคิดที่ให้เกียรติเด็กค่ะ แล้วก็ให้เด็กเคารพตัวเอง ตอนที่ชอบที่สุดคือตอนที่ไปเดินตามห้องอะค่ะ แล้วจะเห็นครูที่พาไปอะค่ะ เดินเข้าไปขออนุญาตเด็ก ครูเขาก็จะเดินเข้าไปบอกเด็กว่าขอโทษนะ ที่จะต้องเสียงดัง มันคือการให้เกียรติแบบที่ให้เกียรติจริงๆอะค่ะ
หลักสูตรเขาสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ความสามารถที่หลากหลายของผู้เรียนจริงๆ รู้สึกว่าถ้ามันมีขึ้นในโรงเรียนหลาย ๆ ที่ก็อาจจะทำให้เด็กค้นพบตัวเองได้มากขึ้น
ก็ชอบที่เขาให้แต่งตัวอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่ายังอยู่ในขอบเขตยังอยู่ในกฎอยู่ แล้วก็มันได้แสดงความเป็นตัวเองดีค่ะ มันทำให้เรามั่นใจแล้วมันก็ทำให้เราไม่กลัวที่จะออกมาใช้ชีวิตค่ะ
ชอบที่ทุกคนน่ะมีความหลากหลาย แต่ว่าทั้งคุณครูแล้วก็ตัวนักเรียนเองก็มีความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน รวมถึงคุณครูเนี่ยก็เห็นคุณค่าในความแตกต่างของนักเรียนแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
ชอบห้องคหกรรมค่ะ เพราะว่าห้องเขามันดูแบบครบเครื่องดูครบไปซะทุกอย่างแล้วก็ดูปลอดภัยด้วยค่ะ มันดูแบบดูสะอาดดูสะดวกดูแบบทุกอย่างดีไปหมดเลยค่ะ
ประทับใจนะคะ การใช้สอยในพื้นที่ของโรงเรียนจัดสรรได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนการสอนหรือว่าการใช้ชีวิตในนั้นก็คือนักเรียนนะคะ ดูมีความสุขแล้วก็ดูอบอุ่นค่ะ
ก็ชอบห้องโดมน้อยของเขาอะค่ะ ที่แบบให้เด็กนักเรียนเอาของมาขายได้ แล้วก็แปะ QR code ทิ้งไว้ค่ะ
การปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักเคารพสิทธิของตนเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ แล้วก็การที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำได้เรียนแล้วก็ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาต้องการแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
สิ่งที่เอามาใช้ได้ก็จะเป็นตัว Shadow ค่ะ ที่เขาให้เด็กอะไปตามติดแต่ละอาชีพว่าแต่ละอาชีพเนี้ยทำอะไร รู้สึกว่าเนี้ยน่าจะเอามาปรับได้ เพราะว่าทางงานแนะแนวก็มีส่งเด็กออกไปฝึก น่าจะช่วยให้เด็กค้นพบตัวเองได้มากขึ้น
คิดว่าชอบแนวคิดการบูรณาการสิ่งรอบตัวค่ะ เข้าไปในเนื้อหาวิชาเรียนค่ะ อย่างเช่นการแยกขยะค่ะ บูรณาการเข้ากับกลุ่มวิชากลุ่มประสบการณ์สิ่งแวดล้อม คือเด็กได้เรียนแล้วก็ได้นำมาใช้จริง ๆ ค่ะ